Need a little chaos in your life?
สวัสดีทุกคนนะครับ เราจะมาเล่น Scarlet Witch ที่ปรับสกิลมาใหม่กัน จะเป็นยังไงไปเริ่มกันเลย โอเค ไปครับ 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 Scarlet Witch เนี่ยมีการปรับสกิลมาใหม่นะครับทุกคน ก็ที่ปรับมาอย่างเห็นได้ชัด ก็คือสกิลที่2เดี๋ยวเราตีเขาก่อน นี่นี่นี่โอ้โอ้ไม่โดน ลองไว้ก่อน ก็คือมีสกิล2จากปกติแล้วที่จะปล่อยพลังงานเป็นรูปทรงพัดเนาะสะบัดเหมือนกับสะบัดฝั่งตรงข้ามกระเด็นออกไปแล้ว stun ก็เปลี่ยนเป็นเหมือนกับโยนก้อนพลังงานไปแบบล็อกเป้าหมาย ก็จะ stun อย่างเดียวไม่เป็นการผลักและ 1.2 วินาที ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆ โอ้ย ไม่โดน นี่เนี่ยเอาไม่โดนเขาเหมือนกัน แล้วก็ปรับสกิล ulti มา ไม่มีการ stun แล้ว เปลี่ยนเป็นการ slow 80% นาน 1.5 วิ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับสกิล ulti ด้วย แล้วก็มีการปรับอีกอย่างหนึ่งคือเรา โอ้ ว้าวว้าวนี่ stun กลาง ตายไหมตายไหมตายด้วยอ่ะ โอ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ แล้วก็มีการปรับอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือการปรับให้ไม่สามารถสกิลไปด้วยแล้วก็เดินไปด้วยได้แล้วแบบสกิลแล้วเคลื่อนที่ไปด้วย ก็คือเวลาที่เราสกิลเราก็ต้องหยุดยืนอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่งให้เหมือนกับ action แอนิเมชันให้เสร็จก่อนถึงจะเดินต่อได้เนาะ ซึ่งรู้สึกอันนี้คือไม่ถูกใจเลย รู้สึกอย่างเก่ามันสกิลไปด้วยเดินไปด้วยได้พลิ้วดี หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ นี่แน่หยุดหยุดหยุดอยู่เฉยๆซะ โอ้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 หนีไปแล้วหนีไปแล้ว โอ้โห นี่เราวิ่งเร็วสุดแล้วเท่านี้เนี่ย เออหนีไปแล้ว โอ้ไม่ถึงเออบิงบิงแล้วก็ยังไม่ถึง เออสุดปลายสาย โอเคสวย เอามาดิอุ้ยเข้ามาไม่มีสกิลไม่มีสกิลมีแต่ ulti มีแต่ ulti โอ้ยโอ้ยตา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 ยได้เลยตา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 ยเออเออเออนี่เนี่ยอยู่ไหมอ้าวไม่อยู่ อยู่ตรงไหนอ่ะเมื่อกี้เห็นเข้าไปตรงนั้นไม่ใช่เหรอตีจ้าตีชิปจ้าอุ้ยบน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 วายวายวายก็อยู่นี่นะเออหนีหนีเดี๋ยวตาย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 เอายังไม่ตายเอา rocket ดีกว่า rocket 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 โอ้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 ยโอ้ยโดนแต่ระเบิดอ้าวไม่ทันด้วยโดนระเบิดมา2ลูกโอ้บนมากันให้พลึบให้พรับวับมาช่วยแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาเคลียร์ creep ดีกว่าไหน creep อ่ะไหน creep อ่ะ creep ไปไหนอ่ะแล้วเขาหายไปไหนกันหมดแล้วอุ้ยอยู่นี่ไงโอ้ยโอ้ยร้องหนมาด้วยโอ้ตาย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 พูดได้คำเดียวว่าตาย เมื่อกี้ฉันจำได้ กัปตันอเมริกาใช่หรือเปล่า ฉันจะฆ่าเธอ นี่แน่กัปตันมาเหรอนี่ ตายไป ฮ่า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  แรงแค้นแรงอาฆาต เคลียร์คลิปก่อน เฮ้ย ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต หยุดนะ หยุดนะ เอาตาย อุ้ยไม่ตายด้วยอ่ะ อุ้ยไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย หยุดนะ หยุดนะ นี่คือตำรวจ ไหนตำรวจไม่มีสักคน อ้าวได้ด้วย โอเค ช่วยเพื่อน โอ้ย โอ้ย คำรามใส่ทำไมเนี่ย เจ็บนะ อุ้ย ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือการปล้น ใครอีกตัวหนึ่ง ใครอีกตัวหนึ่ง กลับมานี่ กลับมานี่ หยุดนะ หยุดนะ อุ้ย ล่องหนเหรอ ล่องหนเหรอ เอาเสือต่อดีกว่า เมื่อกี้ยังไม่ได้ โอ้ย คำรามใส่อีกแล้ว เอาเลย เอาเลย อุ้ย โดนแย่งปะเนี่ย โดนแย่งหรือเปล่า โดนแย่งปะเนี่ย สตันไปก่อน สตันไป เขตสวยจ้า โอ้โห เอาล่าง ล่างก่อน ล่าง ล่าง เดี๋ยวมีคนเข้าล่าง เฮ้ย มีคนเข้าล่าง คนเข้าสิงเหรอ โอเค เคลียร์คลิปแล้วเอาป้อม ฮักทุบเลย ฮักทุบเลย ไหน กัปตันอเมริกาใช่ไหม เครียดแค้นเหลือเกิน เครียดแค้น เครียดแค้น เครียดแค้นเหลือเกิน อุ๊ย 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 มีคนตัวนี้ เอ้ย ตัวนิ่ม โอ้ย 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 ล็อก ล็อก โดนล็อกแล้ว ตาย ตาย เราก็นิ่ม เราก็นิ่ม ไปว่าเขานิ่ม เราก็นิ่ม โอ้ย ตาย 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 สตันไปก่อน หนี หนีเร็ว หนี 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 แอะ ว่าแต่เขา เราก็นิ่ม โอเค เกิดแล้ว มาแล้ว ไหน เมื่อกี้ใครฆ่า เบสใช่ไหม อย่าเพิ่งไปไหน หยุด อยู่กับที่ นี่แน่ อันนี้สตันไปก่อน ลูน่าสโน หยุดอยู่กับที่เดี๋ยวนี้ อุ้ย ระเบิด ระเบิด ตุ้มนะโดนอย่างเงี้ย ทั้งที่มองเห็นแต่ก็โดน ล่าง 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 อ้าว จะยืนวับตรงนั้นเหรอ มองเห็นนะ หยุด เดี๋ยวนี้ หยุด เอาไปไหนแล้ววะ หยุด หายไปไหนแล้ว อ้าว หาย หาย อยู่ดีมีคนหาย ทุกคนครับ มีคนหาย แจ้งตำรวจหน่อย หยุด หยุด โอ้ย ทำไมสงสารคนวิ่งช้าเลย หยุดเดี๋ยวนี้ อ้าว ได้เฉยเลย ล็อกเก็ต ล็อกเก็ต หยุดเดิน นี่ไง เคลียร์คลิปก่อน ว้าย ว้าย มีสตันไป ว้าย โอ้ เจ็บ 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 โอ้ย โดนล็อกอีกแล้ว อ้าว ไม่โดน โอ้ย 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 สกิลไม่ถึง โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ตายอีกแล้ว ตายแล้ว แข็ง แช่ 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 แช่ไปก่อน ฮักสวย ฮักสวย ฮักแต่ช่วยไม่ได้เลย ไม่มีสกิลอะฮัก เราขอโทษ โอเค โอ้ย โอ้ย เอาร้องอะไรนักหนา โอ้กัปตัน อู้ร้องจริง อู้นี่ร้องจริง อู้หยุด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  กัปตันหยุด อ้าวไปไหนแล้ว ไปไปกำลังไปกำลังไปกำลังดึบไป โอ้ยโดนระเบิดอีกแล้วโดนทุกดอกเลย โอ้ยติดกำแพง โอ้ยวิ่งไม่ถึงสักที โอ้ย โอ้ยขอ skill ทีนึงดิ เออ assist ก็ยังดี เข้าป้อมไปเลยลูก เดินไปเลย เดินไปเลย เออ เดินไปเลยลูก เออ ดีมาก โอเค ไหนเบสมานี่สิ เบสมานี่สิ อุ้ยมีคนล่องหนอยู่ด้วย โอ้ my god โอเค โอเค โอ้ ไม่มา โอ้ย ล็อกอีกแล้ว โอ้ย รอด รอด ฉันต้องรอด ฉันต้องรอด ทุกคนหนีไป ทุกคนหนีไป เราต้องรอด เราต้องรอด ทุกคน เราต้องรอด เราต้องรอด รอด ไม่รอดแล้ว โอ้ยโอ้ยหยุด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 เดี๋ยวนี้ ทุกคนต้องหยุด ทุกคนต้องหยุดนะจริงๆ โอ้ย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 ใจเย็นนะ เออ ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ โอ้โอ้ my god ตีใครไม่เข้าแล้ว อุ้ยดูนะธนูตีบ้านเหรอ หยุดนะ หยุดหยุดหยุด โอ้ยหยุดแข็ง เนี่ยแหละวิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ย เร็วกว่าคลิปหน่อยนึงเนี่ย ตามใครเขาทันไหมดูนะ ตามใครเขาทันปะไม่ทันเนี่ย เนี่ยไม่ทัน ไม่ทัน skill เลย assist ก็ไม่ได้ เพราะว่าวิ่งเร็วกว่าคลิปหน่อยนึง หยุดเดี๋ยวนี้ ลูน่าสโนใช่ไหมอ้าวไปไหนแล้ววะ เออ นี่แน่ นี่แน่ stun ไปเอาไม่ stun ด้วย การสถานะ นี่แน่ นี่แน่กัปตันนี่ใช้กัปตันมาก เออ เบสหยุดนะ เบสหยุด หยุด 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 หยุดฟันเรา หยุด หยุด โอ้ยใครเนี่ย เออแช่ไว้ก่อน ไม่โดนหรอกเหรอ เดี๋ยวนี้เลยล่องหนหยุดนะ หยุด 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 บอกให้หยุดเธอก็ไม่หยุด เนี่ยตีแล้วตีบ้านแล้วตีบ้านแล้วอุ้ยฮักมีคนล่องหนมาฮักหนีไปฮักหนีไปอ้าว โอเค และนี่ก็เป็นการรีวิว Scarlet Witch ที่ปรับสกิลมา ใหม่นะครับ
Need a little chaos in your life?
เป็นยังไงกันบ้างสำหรับสกิล2 สกิล ulti และการที่ไม่สามารถใช้สกิลไปเดินไปได้อีกต่อไปแล้ว ใครที่ชอบหรือไม่ชอบตรงไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเล่นเกม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย